เจ็บกว่าการถูกทิ้งคือบอลโดนยิงนาทีสุดท้ายครับ โอ้โห คิดว่าจะจบ 3-3 ซะแล้ว ลูกปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นครับ จากเจ้าหนูคอบบี้ไมนูเด็กจากอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บอลในนาทีที่ 96 ครับ แตะลอดดากและปั่นโค้งๆเสียบเสา 2 ของจริงครับไอเด็กคนนี้ ส่วนผลประกอบการหน้าช่องก็ต้องกราบขออภัยด้วย ต้อนรับเดือนใหม่ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ แต่ยังไงก็ตามสำหรับสมาชิกในกลุ่มครอบครัว ตัว VIP สายสูงอย่างอันเดอร์เลตครับก็สดชื่นกันไปแค่นั้นยังไม่พอครับ บอลสดสูงแรกที่ให้ไว้ครับ 9 ไม้ครับหลุดไปแค่ 1 มาตามนัด 8 บวกลบคูณหาร 7 ไม้เต็มๆ ยังมีกำไรติดไม้ติดมือกันอีกเช่นเคยครับสำหรับท่านใดครับสนใจแนวทางสดชื่นมากกว่าหน้าช่อง ทางเข้าหน้าโปรไฟล์เลยเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับวันนี้หนึ่งคู่ที่เราจะหยิบยกมาฝากกันครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน เป็นการพบกันระหว่างไฮเดนไฮม์ครับทีมอันดับที่ 10 ของลีกวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับทีมอันดับที่ 4 ของลีกแน่นอนว่าเจ้าบ้านผลงานตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถึงแม้ว่าจะหนักไปทางเสมอก็ตามครับผลงาน 5 นัดล่าสุดในฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 เกม และก็เสมอไป 4 เกมแล้วโอ้โหก็เรียกว่าหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ 9 ทีละแต้มนั่นเองครับแต่กลับกันทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ครับผลงานของพวกเขามีช่วงหนึ่งที่หลุดลอยหลุดล่องหลุดลอยไปออกทะเลไปเลยก็ว่าได้แต่ 5 นัดที่ผ่านมาเนี่ยผลงานของพวกเขาครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 เกมติดต่อกัน เสมอไปแค่เกมเดียวครับถือว่าผลงานร้อนแรงต่อเนื่อง สภาพความพร้อมตัวผู้เล่นของทางฝั่งเจ้าบ้านไฮเดนไฮม์ครับวันนี้มาดูกันว่าจะมีปัญหาไหม ซึ่งผู้เล่นตัวหลักๆครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางอย่างโทมัสเคลเลอร์วันนี้มีอาการบาดเจ็บฟิตไม่พร้อมลงสนามถึง 2 นัดเลย และอีกหนึ่งคนครับกองหน้าตัวความหวังจากเอลิดอนเจนาร์ครับวันนี้ก็ไม่พร้อมออกสตาร์ทลงล่าตาข่ายนั่นเอง มาดูกันว่าจะมีผลกระทบต่อแนวรุกมากน้อยแค่ไหนสำหรับเจ้าบ้าน แต่กลับกันทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับวันนี้ขาดแค่ผู้เล่นตัวหลักคนเดียวนั่นก็คือเซบาสเตียนอัลแลครับไปรับใช้ทีมชาติ ที่เหลือก็อยู่กันครบเลยไม่ว่าจะเป็นเจดอนซันโช ดอนเยลมาเล่นรวมไปถึงนิคลาสฟุกครูวันนี้ก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แรงจูงใจของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ครับวันนี้ถ้าพวกเขาสามารถเก็บ 3 แต้มวันนี้ไปได้ จะเก็บเพิ่มเป็น 39 คะแนนและขยับขึ้นไปอันดับที่ 3 แซงหน้าสตุตการ์ดชั่วคราวเลยครับแรงจูงใจเยอะแบบนี้ครับและแฮนดิแคปก็เปิดมาไม่มากไม่น้อยจนเกินไป เปิดมาที่ 0.75 ครับวันนี้ 1 เมล็ดก็ได้เฮแล้วมาลุ้นแค่เม็ดที่ 2 เม็ดกินเต็ม ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับ วันนี้บอลมีผล บอลมีลุ้นแบบนี้ขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็แล้วกัน ส่วนใครที่สนใจแนวทางเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีชุดโครงการ และก็แนวทางบอลสดสูงแรก ที่บอกได้เลยว่า signature หลักในกลุ่มครอบครัวเลยก็ว่าได้ ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเข้าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ส่วนรายละเอียดคู่อื่นๆเดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์สดตอน 4 โมงเย็นสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สวัสดีครับ